อาจนี้แม่ทั้งเอ๋ย อาจนี้ฟังแต่เสียงกะห้องกากามันง้อยงาเนาะพี่น้องแม่กูบ่ทันมาไทยนังสามสี่ลองกะเลยห้องอยู่ว่าเศร้า หรือว่าแม่แก้มเจ้าสิมีเรื่องอันเป็นไปสันบ่ท้องกำไรอมไทยสิไลคุยกำลังเจ้า กำลังได้กำลังห่าวสวยพ่องาน แดดท่วมอุ่นใจมันเป็นว่าอุ่นกามาห้องอยู่สบอน งอยอยู่ตันมาคอมีแต่ว่ากากาพี่น้องเอ๋ยมีแต่อาอาอุกทุกแท่นอบักท้องเอ๋ย ไทยเลยเลย โอ้ยบ่เลี้ยวซ้ำอีกาดำห้องวอนวอน โอ้โห โอ้โห เหลือบัดนี้ไทยละลายบ่เหลียวซ้ำอีกาดำห้องวอนวอนลูกเมืองยาโสธรไทยหน้าพุ่มเข่งคอนตาเว้นหอนแม่ว่ามัง ตานึงเหลียวเบิ่งฝ่าปากท้องว่า ไปคุยสิอวยทางนกมือบาน ท้องเลี้ยวทางท้องเจ็บท้องต่อเลี้ยวมองทางอีแม่ โอ้ แม่ทั้ง ตาเลี้ยวเล่กองเขาแม่ยายเจ้าแม่บ่มา โอ้ยโอ้ยนาง มือนี่เสียงกาห้องสิเป็นล่างเอียงน้องอยู่ต้นหมากคอสิมาห้องทงล่าง โอ้ยหิวเข่าเด้ เหลือบัดนี้ทองเอ้ยทอง ทองกะไทยนาเลยสิกายาพุ่มสิมวยพี่น้องเอ้ยแดดปันพุ่มแก่ขึ้นตะเว้นนั่นดอกสี่โมง เขียดบันไปเที่ยวห้อยคองสิห้อยต้องพันอันลังเธอคือความฝันกะทอกันพันก่อน จนว่าตะวันนอนพ่อคอนคอนทองจับไก่ แม่ท้องเอ้ยไทยออกสองสมัยจึงสยุดพักไว้ เสกินข้าวแม่สิมัน โอ้ย นาหาม
ละบาดนี้แม่แจมเจ้าโอ้ยผู้เราอยู่ทั้งเฮือนไว้ว่าตกแต่งครัวหุงต้มเป็นงมงมน้ำหมอนพวมสิซ้อนส่วนผาฮีอาจปักดูดีๆพันยังขันมากน้อยบ่ทันใดมันเกณฑ์คุณ แม่กะตางหัวคุณแม่กะตางหัวพี่หมอเขาอยู่ในไฟ แล้วก็ไว้โปรดใจลงในดง พอแต่ผงดีแล้วต้นย้ายกะตำแก้วจนละมันละเสลวหลังนา อาจว่าสวย อาจว่าสวย อัญญาเอ่ย